ครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับผมสำหรับฮานอยนะเมื่อวานก็ถ้าใครตามเนาะก็มาแค่เฉพาะกิจซึ่งเป็นตัวเน้นด้วยนะครับ4ตัวเน้นมีให้นะครับเมื่อวาน72 73 82กับ3มาที่38นะครับเนาะสูตรวิ่งรูดเมื่อวานเปิดหัวให้ดีนะครับผมพยายามทำให้มาแต่เฉพาะกิจเสียดาย3ตัวเฉพาะกิจ จับ183นะครับ ก็มาที่316เฉียดอีกแล้วนะครับเฉียด3ตัวอีกแล้ว <laughs> วันนี้มาดูว่าจะได้วิ่งรูดอะไรวิ่งรูดนะครับสำหรับ นอยวันนี้นะครับ9กับ0เสื้ออะไรก็ได้ใครมี9กับ0นอยรวมมีอะไรบ้างนะ ก็จะมี91นะครับ92 01 02 90นะครับ93 94 03 04ให้ไป9ชุด91 92 01 02 90 93 94แล้วก็03 04นะครับ มาดูชุด อะไรดีชุด3ตัวไปก่อนมาดูเฉพาะกิจก่อนเฉพาะกิจเด่นอะไรเฉพาะกิจเมื่อวานให้เด่น7กับ8แล้วก็2กับ3ก็มาที่38นะครับ เฉพาะกิจวันนี้เด่นที่90แล้วก็1กับ2นะครับเฉพาะกิจเขาจะเด่นที่90 12นะครับจับคู่90อะไร91 92 01 02ได้เลยนะครับ เด่นเฉพาะกิจนะครับ ผมวางไปที่91 92แล้วก็01 02นะครับ อันนี้เฉพาะกิจนะครับ91 92 01 02แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น90ไหมไม่น่าจะใช่นะครับ เด่น1 2 3 4ตัวกันหรือรองไปที่ กวดตัวนี้มานะครับรองไปที่ 71 72นะครับ81 82นะครับของเฉพาะกิจนะ นอยรวมผมไม่มีจัดให้นะครับ71 72 81 82ไม่แน่อาจจะไปถึงนู่นเลยหรือเปล่า <laughs> มันก็มีมานะครับนะ ก็มีนะครับอาจจะ ถ้าไม่ออกก็ ลองไปตามกับของนอยรวมด้วยก็ได้นะครับ รองไปที่71 72 81 82ผมให้เด่น91 92 01 02นะครับ3ตัวของเฉพาะกิจนะครับ3ตัวเอาชุดนี้ไปเลยนะครับลองไปจับดูเผื่อแตก3ตัวนะครับก็จะมีชุด192นะครับ182แล้วก็172นะครับชอบมี1นะครับเพราะฉะนั้นผมจับให้แบบนี้เลย นะครับ172 182หรือไม่ก็271นะครับ182ลองสลับดู281 192นะครับขอให้มา ตัวนี้นะครับผมเด่น9 0แล้วก็12 91 92 01 02รองไปที่71 72 81 82นะครับเฉพาะกิจขอให้แตกก่อนเพื่อนเลยนะครับ ชุดรองนี้ใครจะนำไปเล่นกับนอยรวมก็ได้ถ้านอยรวมออกอะไรแล้วก็ จับตัวนี้ไปด้วยก็ได้นะครับเผื่อเขาจะมารอบอื่นด้วยนะผมก็ไม่มั่นใจ นะครับสำหรับตัว71 72 81 82แต่ตัวที่เน้นจริงๆนะครับ ตัวที่เน้นจริงๆ ของ นอยนะครับวันนี้นะถ้าเป็นนอยกิจก็จะเน้น4ตัว91 92 01 02ส่วนตัวรองก็จะเป็น ตัวนี้71 72 81 82นะครับคิดว่าน่าจะ โอเค ส่วนนอยรวมผมให้เด่นไปที่ 91 92นะครับ แล้วก็ 01 02 4คู่นี้น่าจะมีมานะครับน่าจะมีมาเมื่อวานผมฟันไปที่71 72 8แล้วก็ ไม่ใช่สิ72 73 82 83นะครับ4ตัวนี้ต้องมีมาแน่ๆ1ตัวนะครับ นะก็ออกมาที่83รอบนี้ผมให้4ตัวที่น่าจะมาจริงๆนะครับขอเพิ่มเป็น5ตัวเลยนะครับก็คือ90นี่แหละ91 92 01 02แล้วก็90นะครับ5ตัวนี้น่าจะ มีมา91 92 01 02แล้วก็90นะครับนอกนั้นเป็นตัวรองไม่แน่อาจจะมา93 94 03 04ด้วย นะเพราะมันหลายรอบนะนอยรวมก็คือหลายรอบไม่ใช่รอบเดียวนะครับ เน้นให้นี้191 92 01 02 90เน้นจริงๆ4คู่91 92 01 02 4คู่นี้นะครับขอให้แตกขอให้ปังนะครับวิ่งรูด9กับ0โอเคนะครับสำหรับ วันนี้ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ